กรุงไทยนำ5-2ป้าสั่งลุยยังได้เสิร์ฟอยู่ครับหยอดออกครับลูกนี้ขยับหนีไปที่6-2แล้วนะครับกรุงไทย เอาละครับป้าสั่งลุยยังได้เสิร์ฟต่อนะครับลูกนี้เสิร์ฟยัดเข้าไปโอ้กรุงไทยยังเหนียวแน่นอยู่ตั้งให้เพื่อนได้ตวัด โอ้โหจะดึงกลับมาได้ไหมเอายังดึงกลับมาได้อยู่นะครับลูกนี้ยังไม่ออกนะครับตั้งให้เพื่อนกองหน้าสับหลอกโอ้โหเรียบร้อย มีการหลอกล่อกันนะกรุงไทยเริ่มหลอกล่อกันแล้วนะครับ ไปแล้วครับ7-2แล้วครับกรุงไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ กรุงไทยเสิร์ฟไปแล้วนะครับต่อครับแบ็คยังดึงกลับมาได้อยู่เอาข้ามไปก่อนตอนนี้กรุงไทยดึงกลับมาตั้งให้กองหน้าโอ้โหหยอดป้าสั่งลุยไม่ยอมตวัดที เห็นตัว เล็กไหมครับยังมีสปริงอยู่นะครับ เอาแล้วครับขยับมาแล้วนะครับกรุงไทยยังนำอยู่ที่7-3กรุงไทยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ กรุงไทยเสิร์ฟเอาครับป้าสั่งลุยดึงกลับมาเอาข้ามไปก่อนนะครับ เป็นของกรุงไทยแล้วขึ้นแล้วครับโอ้โหลูกนี้อย่าให้ขึ้นเชียวนะครับเนี่ยถ้าขึ้นแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับต้องระวังกันให้ดี กรุงไทยขยับไปที่8-3แล้วนะครับ กรุงไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟด้วยนะครับตอนนี้กรุงไทยเสิร์ฟป้าสั่งลุยยังรับได้อยู่ตั้งมาโอ้โห ลูกนี้ตั้งได้แล้วนะครับน่าเสียดายครับ ขอเวลานอกอีกแล้วนะครับทนดูไม่ได้ครับผู้จัดการแหลม โอ้โหกรุงไทยนำไปที่9-3แล้วนะครับ เสิร์ฟไปแล้วโอ้โหแจกไป1แต้มแล้วครับตอนนี้ กรุงไทยขยับไปที่10-3แล้วนะครับ เอาละครับ ป้าสั่งลุยยังได้เสิร์ฟอยู่เสิร์ฟข้ามไปออกอีกแล้วครับแถมให้2แต้มติดแล้วนะครับตอนนี้11-3แล้วนะครับ ป้าสั่งลุยหยอดเอาละครับกรุงไทยยังรับได้ตั้งให้เพื่อนโอ้โหตั้งไกลเลยครับเอาไปก่อนตอนนี้ตั้งมั่งครับตอนนี้ขึ้นด้วยหัวโอ้โหลูกนี้ต้องให้ครับ ลูกนี้ถือว่าสวยครับ ขยับมาแล้วครับป้าสั่งลุย4-11กรุงไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ กรุงไทยเสิร์ฟยิงเข้าไปโอ้โหยังเหนียวครับหัวชนหัวไหมยังไงครับใครได้แต้มครับ กรรมการบอกออกครับต้องเชื่อดุลพินิจกรรมการครับ เดี๋ยวโดนใบเหลืองนะครับ เอาละป้าสั่งลุยขยับไป5-11แล้วนะครับ ป้าสั่งลุยตั้งมาค่อนข้างไกลนะครับโอ้โห ไกลไปนิดนึงครับเพื่อนตบไม่ได้ครับ กรุงไทยขยับหนีไปอีกแล้วนะครับ 13-4แล้วนะครับ เอาแล้วครับ เดินกลับมาได้อยู่ป้าสั่งลุยมงไปก่อนครับ กรุงไทยก็ยังเหนียวอยู่นะซันแบ็กแล้วครับโอ้โหยังรับได้อยู่ป้าสั่งลุยไม่ยอมง่ายๆซันแบ็กคืนเหมือนกันเอาแล้วต่างคนต่างเหนียวครับขึ้นอีกแล้วซันแบ็กครับโอ้โห ลูกนี้ โอ้โหสู้กันได้ดีจริงๆครับ เอาแล้วครับกรุงไทยขยับไปที่ 14-4กรุงไทยยังได้เสิร์ฟด้วยนะครับ กรุงไทยเสิร์ฟไปแล้วเอาครับแบ็คตั้งมาเอาล้มครับยังข้ามไปก่อนตั้งใหม่กรุงไทยตั้งให้เพื่อนขึ้นซันแบ็คโอ้โหบล็อกได้ครับดึงกลับมาได้ไหมครับ เอายังดึงมาได้อยู่นะตอนนี้ไม่ยอมกรุงไทยเอาไปหยอดโอ้ลูกนี้ เหลือบตามองเห็นที่ว่างไม่ได้เลยครับหยอด โอ้โหลูกนี้ กรุงไทยขยับไปที่ 15-4แล้วนะครับ เอาครับป้าสั่งลุยยังไงครับ กรุงไทยยังได้เสิร์ฟนะครับ เอาละครับกรุงไทยเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟไปแล้วครับดึงกลับมาได้ไหมตั้งไหมเพื่อนขึ้นหยอดโอ้ยเอาครับล้นครับตรงนี้ดึงกลับมาได้ไหม ยังได้อยู่นะครับเอาครับฟาวครับกรรมการบอกฟาวไปแล้วนะครับ กรุงไทยแต้มขยับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ครับป้าสั่งลุยครับ 5-15แล้วนะครับ ไปแล้วครับเสิร์ฟป้าสั่งลุยตั้งซันแบ็คครับโอ้โหลูกนี้ยังเหนียวกรุงไทยดึงกลับมาได้อยู่มงหยอดอีกแล้วครับ เอาแล้วกองหน้าเอา น่าเสียดายครับกองหน้าทำไม่ได้ครับกรุงไทยไปที่ 16-5แล้วนะครับ ป้าสั่งลุยยังได้เสิร์ฟนะครับ เอาละครับกรุงไทยยังเหนียวแน่นอยู่นะครับดึงกลับมาได้อยู่กองหน้าซันแบ็คยังได้ครับป้าสั่งลุยตั้งให้เพื่อน ข้ามไปก่อนครับตอนนี้ เอาแล้วครับซันแบ็คครับโอ้โหลูกนี้ต้องให้เลยครับเข้าแง่งพอดีเลยครับ ลูกนี้เข้าแง่งพอดีเลยนะครับ กรุงไทยขยับไปที่ 17-5แล้วนะครับ ป้าสั่งลุยเสิร์ฟหยอดครับยังดึงกลับมาได้อยู่ตั้งให้เพื่อนล้นแล้วครับเอาฟาวครับโดนเน็ตนั่งกระโดดใกล้เน็ตไปแล้ว แต่เป็นของป้าสั่งลุยครับ 6-17ป้าสั่งลุยเป็นฝ่ายเสิร์ฟด้วยนะครับเอาแต้มไหมครับลูกนี้โอ้โหป้า ตั้งมาซันแบ็กลูกนี้ ยังไงครับไลแมนลงครับลงโอ้โหลูกนี้ถือว่าสวยครับลูกนี้ 18-6แล้วนะครับ เอาแล้วครับกรุงไทยยังได้เติมอยู่ป้าสั่งลุยตั้งให้เพื่อนได้เอาบ้างครับโอ้โหไม่ข้ามแล้วครับน่าเสียดายครับ น่าเสียดายครับแต้มนี้กรุงไทยไปที่19แล้วนะครับ19-6กรุงไทยเสริม เอาครับนี่ลดเรียบร้อยแล้วครับขึ้น20แล้วครับ set point มาแล้วนะครับ ลูกนี้นะครับ set point นะครับถ้าเติมได้แต้มนี่ปิดทันทีกรุงไทยเสิร์ฟตั้งมาได้อยู่ยังไม่ยอมง่ายๆครับเอาล้นกลับมาตั้งมาแล้วครับตันเด็กไม่ออก ลูกนี้ไม่ยอมปิดเซตนะครับยังไม่ยอมนะป้าสั่งลุยยังไม่ยอม20-7แล้วนะครับ เติมข้ามไหมครับเอาละครับกรุงไทยดึงกลับมาตั้งให้กองหน้าเอาข้ามไปก่อนเอาละครับตั้งได้ครับเอามั่งครับลูกนี้ให้ครับลูกนี้โอ้โห มาแล้วครับ8-20แล้วครับไม่ยอมให้ปิดเซตง่ายๆครับ ครับมีขอเวลานอกก่อนเดินไปแล้วครับกรุงไทยยังเหนียวตั้งมาแล้วครับขึ้นตั้งแบ็คเรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยครับปิดเกมครับ21-8กรุงไทยเป็นฝ่ายชนะนะครับวันนี้คว้า3แต้มขึ้นเป็น9แต้มแล้วนะครับกรุงไทย